หมิงหมิงมาแล้วจ้า
วันนี้อ่ะแม่มีลูกโป่งเยอะมากเลยอ่ะจะจะมีใครมาซื้อกับแม่หรือเปล่านะ อุ้ยดูสิ ลูกโป่งเยอะมากเลยไปหาขายดีกว่า แต่แถวเนี้ยไม่เห็นมีเด็กๆเลยอ่ะแล้วแม่จะไปขายให้ใครเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยนี่คุณนี่คุณ
อะไร
คุณขายลูกโป่งเหรอ
ใช่
ลูกละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้หรอยี่สิบบาท
อุ้ยทำไมแพงจังเลยอ่ะ
ไม่แพงหรอก
อุ้ยผมมีตังค์อยู่แค่สิบ
ฉันเป่ากว่าจะเป่าฉันเป่ากว่าจะเสร็จนะเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า
คุณเป่าเองเหรอ
เหนื่อยใช่เหนื่อยมากเลย
สาบาน
สาบาน
อุ้ย แต่มันแพงมากเลยอ่ะผมมีตังค์อยู่แค่สิบบาทอ่ะผมอยากได้ไปให้ลูกอ่ะ
ไม่แพงหรอก โอ้ยนี่ โอเคโอเคเอาตังมา
เออแต่ว่า ตอนเนี้ยตังค์ผมอยู่รถ
ที่บอกแล้วว่าคุณจะติดฉันไว้ก่อนนะ
ใช่ได้ไหมล่ะครับ
เอาไปให้ลูกใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เอาไปเลย เนี่ยฉันให้
โอ้โอเคครับขอบคุณมากโอ้ได้ลูกโป่งไปให้ลูกแล้วเฮ้ยได้ลูกโป่งแล้ว
โอเค
เอาไปให้พี่หมิงดีกว่า
นี่คุณ
ว่าเอ้า เอาแม่ค้านี่อุ้ยผมยังไม่ได้เอาตังค์ไปให้เลยขอโทษด้วยนะพอดีผมตามหาลูกอยู่
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าว เฮ้ยนี่
ตาบะเจ็ดตาบะเจ็ด
อุ้ย เด็กคนนี้ยังพูดกับมาจิตอยู่เลยอ่ะ ทำไงอ่ะทีเนี้ยลูกหายอ่ะแม่ค้าผมหาลูกไม่เจอผมขอโทษด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาตังค์มาจ่ายอยู่แต่ตอนเนี้ย ลูกผมหาย
อะไร ถ้างั้นค่ะก็ต้องไปหาก่อนสิ
แล้วจะไปหาอยู่ที่ไหน
ฉันมาตามเอาตังค์แล้วนี่คุณรู้หรือเปล่า
หรือว่า ลูกผมจะโดนไดโนเสาร์กินไป
เฮ้ย
คายออกมาอย่างนี้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องกิน
ไหนมีเลือดหรือเปล่าในนี้เฮ้ยไม่มี นี่นี่คุณมั่วหรือเปล่าหรือว่าคุณเบี้ยวที่อยากไม่ที่จะไม่จ่ายตังค์ฉันเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้เบี้ยวแต่ลูกสาวผมหายไปจริงๆตอนนี้ผมหาลูกไม่เจอ
หรือว่าจะอยู่ในนี้ เนี่ย
เฮ้ย
ในท้องนี่หรือเปล่า
ไหนอะ
คุณไปดูสิ
อุ้ย ไม่มีอะ อุ้ย ลูกผมหายไป แต่เมื่อกี้ก็เจอเด็กคนนึงแล้วไม่ยังไม่ได้ถามเลยว่าเห็น เด็กผู้หญิงไหมที่ชื่อหมิงหมิงอ่ะสูงประมาณเนี้ย
เห็นมั้ย ไหนสูงประมาณไหนใส่เสื้อสีอะไร
ประมาณเนี้ยระวังมันแตก
ใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้อสีอะไร
ประมาณ ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงล่ะ
ใช่ กางเกงสีอุยทุย
อะไรของคุณเนี่ยสีอุ้ยถุยเนี่ย
สีน้ำตาลนะดิ
เหรอโอเค
ใช่
ไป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 ตามหาฉันเดี๋ยวฉันตาฉันช่วยตามหาก็แล้วกันนะ
หาลูกไม่เจอ ลูกไปไหนเนี่ยพี่มิงโอ้ยปวด ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่มิงหายไปอ่ะ งานก็ไม่ทำ โอ้ยไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ มาขโมยลูกคุณไป
โอ้ยบ้าไปแล้วแม่ บ้าไปแล้วคุณ
<laughs>
ยู เอฟ โอ มาจากไหนไม่มีหรอก แต่ว่า
ไม่แน่นะ เผื่อมี ยู เอฟ โอ ลงมาจากข้างบนฟ้า
โอ้ยไม่มีหรอกคุณนะมั่วไปแล้ว
เอ้า
หรือว่าจะเป็น
คุณน่ะ
เฮ้ย
หาลูกไม่เจอ
หรือว่าจะเป็น ผีบังตา
เฮ้ย จริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย จริงด้วยเนี่ย ไม่มีเด็กสักคนเลย แถวนี้ไม่มีเด็กเลย เนี่ย โอ้ตาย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 หรือว่าจะเป็นผีบังตาเนี่ย
น่าจะใช่แหละ
เฮ้ยมันเป็น
เฮ้ยทำไงดีอะคุณ
เฮ้ย เอาทำไงดีอะคุณไป
เฮ้ยนั่นไง ได้ยินเสียงหัวเราะด้วย
เฮ้ย จริง
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเด็ก
เสียงเด็ก เด็กที่ไหนอะไม่มีเลยแถวเนี้ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราจะหูฝาดเนี่ย
เฮ้ย
เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่มีคนเลยนะ หรือว่าจะเป็นสวนไดโนเสาร์ร้าง
เฮ้ย แย่แล้วอุ้ยไปก่อนดีกว่า
เห็นลูกโป่งลอยออกมาจากตรงนี้อ่ะ
ใช่ นี่มันลูกโป่งของลูกผมนี่
นี่ ใช่
เฮ้ยหรือว่า
ไหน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 
เขาจะหายเข้าไปในหินนี้
จริงเหรอ
ใช่ พี่หมิง พี่หมิง ไม่น่าเลยอะ
โอ้ยนี่คุณ
อะไร
ไปหาดูก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งร้องไห้เถอะเฮ้ย
ก็ผีบังตา เขาอาจจะหายเข้าไปในนี้แล้วก็ได้คุณ
ไปหาดูก่อน
นี่หนู เห็นเด็กผู้หญิงตัวเท่าเท่าหนูไหมใส่เสื้อสีขาวๆแล้วก็สีน้ำตาลพี่สีน้ำตาลนะครับเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
อุ้ย
ทีนี้ลองถามเด็กคนนี้สิ
อุ้ย นี่หนู เห็นเด็กผู้หญิงที่ประมาณนี้ไหมสูงกว่าหนูนิดนึงใส่กางเกงขายาวฮะ หนูเห็นเหรออุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยคุณเขาเห็นแหละ
ทางนี้แล้วเปล่า
ฮะ
เอาเห็นแล้วเหรอ
ไหนตรงไหน โอ้ยไหนสิอยู่ตรงไหนอะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เด็กคนนี้หรือเปล่า
ใช่ พี่ พี่มิงหายไปไหนมา ป้าตามหาลูก ป้านึกว่าลูกผีบังตาเอาไปซะแล้วอ่ะป้านึกว่าหนูเข้าไปอยู่ในก้นหินแล้ว โอ้ ขอบคุณมากนะครับ เด็กๆ โอ้ยไม่ได้เด็กๆนี่แย่เลย มีหน้าทีหลังไปไหนมาไหนบอกป้าด้วยรู้ไหม
นี่อะ นี่นี่ไง นี่ไงโอ้ อะเนี่ยเอาลูกโป่งให้เด็กๆอะฉันไม่คิดตังค์คุณหรอก
อุ้ยดีจังเลยอะคุณ งั้นแจกเด็กๆเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะนี่แจกไปเลย
โอ้ยใจดีจังเลยอะ
ไม่อยากได้อยู่ก่อน
อืมอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอา
อันแจกแจกลูกโป่ง